วันนี้เริ่มจะเป็นตอนบ่ายหรือตอนไหน ก็ลงคณะ ทางกรุงเทพเราจะมาจากเลย บ้านป่ากุวัดป่ากุงหรือโคกรุงที่ร้อยเอ็ดน่ะ เนื้อโคกรุงหรืออะไร
ป่ากุหลวงปู่ศรี
เออ
ป่าคุง
หลวงป่ากุง ก็จะมาเนี่ย เขาล่ามโซ่ไว้แล้วเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นแหละ พระถูกล่ามโซ่ก็ถูกอย่างนั้นดู วันนั้นมานิมนต์วันวันนั้นเวลานั้นคนนี้นิมนต์วันนี้เวลานี้เวลานั้น มันระโยงระยางหมดเลย ตกลงก็ล่ามโซ่ไว้เหมาะดี ถ้าโซ่ติดขาอย่างเขาก็เรียกนักโทษ นี่บอกเพียงจะพูดว่าล่ามโซ่ไว้ว่าพอ วันนี้ก็ก็เทศเนี่ย แล้วแขกมาเรื่อยนะวานนี้นะ มันทั้งวัน
เมื่อวานได้ยินเสียงรถทั้งวัน
นะ
ได้ยินเสียงรถ
เพราะนั่นแล้ววานนี้ทั้งวัน มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เราก็เทศทั้งวัน เทศไม่มีเอวังเพราะขึ้นไม่ได้ตั้งนะโมมันจบไม่เป็น เทศไม่ได้ตั้งนะโมแล้วจบไม่เป็นเพราะอะไรถึงจบไม่เป็นเพราะแขกมาไม่หยุดนี่ นั่น อะไรโอ้จะตายแล้วแบบนี้วะเออหลวงตาหลวงตาแบบนี้หลวงตาตายนั่นนี่วะ
อยากตาย
เออ ทั้งวันละวันเนี่ย คณะนั้นไปคณะนี้มาคณะนั้นไปคณะนี้มา วันนี้ก็ ทางไหนบ้างพระ พระมาบอกแล้วแหละ คณะใหญ่นู้นจากร้อยเอ็ด จากกรุงเทพแล้วไปร้อยเอ็ดแล้วก็ จากร้อยเอ็ดก็จะมาที่นี่ เขาเขียนอะไร เขียนเขียนจดหมายหรืออะไรหรือหรือรายการเขาจะเดินทางมานี่ เพราะว่าเขาเขียนไว้นั่นว่ารายการ อะไร ไปสู่ดินแดนอริยภูมิ ทางภาคอีสานน่ะ เขาก็เขียนว่างั้นไปสู่อะไรดินแดนอะไรทางอีสานอะไร เราลืมไปละอริยภูมิว่างั้น เราเขียนมาจากกรุงเทพแล้ว เขาจะออกเดินทางวันไหนวันไหน แต่เราจำไม่ได้ว่าเป็นคณะไหนไม่รู้ เราอ่านสองสามตัวแล้วเราก็เอาให้พระท่านไปอ่าน แล้วได้ความอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วท่านก็มาเตือนเรา มามาบอกเรา สำหรับเราเองอ่านจดหมายอ่านหนังสือเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เรื่องนะขัด ขัดตา อ่านหนังสือหลายแถวอ่านไม่ได้เรื่อง ตั้งแต่ผ่าตามานี่มันเป็นยังไงไม่รู้นะ ก็อย่างว่าละนี่มันใช้มาหลายปีแล้วนี่รถถ้าเป็นรถก็พัง เลยเป็นเศษเหล็กไปเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่เรายังเป็นเศษคนอยู่ได้ อืมยังเป็นเศษคนเศษผ้าเศษหลวงตาอยู่ได้ ยังไม่ได้เป็นเศษเหล็ก ใช้มานานเครื่องไม้เครื่องมือมัน มันก็หดเข้าไปหดเข้าไป นี่แหละเครื่องมือร่างกายของเรา เครื่องมือของใจ แต่ แต่ธรรมชาติอันหนึ่งที่มันเป็นเจ้าวัฏฏะมันยึด ครองหมดว่าเป็นมันทั้งหมดเลย เป็นเราเป็นของเราทั้งหมด นี่เป็นเจ้าวัฏฏะ ผู้ยึด ผู้ครองร่างครองวัฏฏะแล้วครองร่างยึดร่างเป็นอย่างนั้น อันนี้หลักวิชา ที่รื้อภพรื้อชาติรื้อวัฏฏะ พร้อมกันกับรื้อความทุกข์ไปด้วยนั้น คือหลักวิชาธรรมของพระพุทธเจ้า นี่หลักวิชาธรรม ธรรมนี้เป็นธรรมในหลักธรรมชาติ ผู้ที่จะมาเบิกทางออกง่ายออกให้โลก ผู้ควรจะได้ผู้ควรจะเห็นให้ได้เห็นว่ามีพระพุทธเจ้าเป็นพระองค์แรก มา มาเปิดออก มาเปิด ความมืดออก ถ้าพูดถึงจะพูดถึงเรื่องความความความหนาก็ไม่ทราบว่าจะพูดได้อย่างไหนหนาบางขนาดไหนไม่มีอะไรประมาณได้เลย ที่ที่สิ่งปิดบังมันปิดหัวใจเรา แต่พระพุทธเจ้าเบิกออกผึ่ง ขึ้นมา พ้นแล้วว่ะพูดง่ายๆที่เคยติด คุกติดตารางด้วยความเกิดแก่เจ็บตายภพน้อยภพใหญ่ไม่มีสถานที่ใดว่าจิตตรงนี้จะไม่เคยไป ไปเกิดนั่น ไปเกิดอยู่ตลอดเวลาได้พ้นแล้วความหมายว่างั้น เนี่ยพระพุทธเจ้า เป็นพระองค์แรก แต่ละยุคละยุค มีพระพุทธเจ้าเป็นเป็นผู้มาบุกเบิกถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่มีเลย สัตว์ทั้งหลายจะจะ ถ้าถ้าเป็นนกก็บินว่อนอยู่ใต้นี่อันนี้มีครอบอยู่ข้างบน มันก็ว่อนว่อนอยู่ใต้วงวัฏฏะ วัฏฏะแปลว่าความหมุน มันก็หมุนไปหมุนมาเนี่ย อำนาจของกรรม ผลักไสให้ไปเกิดที่นั่นให้ไปเกิดที่นี่ จิตดวงนี้ มีแต่ตะกี้นี้เราพูดถึงเรื่องขันธ์ ที่เป็นเจ้าของวัฏวัฏจักรยึดมันถือ เนี่ยวิชาธรรมของพระเจ้าเป็นผู้บุกเบิกออก สู่หลักความจริง คือให้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างจริงต่างคนต่างเป็นอิสระ ไม่ถูกกดขี่บังคับจากกันและกันเลยนี่หลักวิชาธรรมพระเจ้าที่นี่ว่าให้ความเป็นธรรมคือให้ความเสมอภาคไปหมด ไม่ได้ไปกดคนนั้นเหยียบคนนี้กดสิ่งนั้นเหยียบสิ่งนี้ คือว่าไม่ยึดนั่นว่าเป็นเรานั่นเป็นของเราไปตำหนิอันนั้นไม่ดีชมอันนี้ว่าดีอะไรนี่มันเป็นการกดการขี่การยกยอมันไม่สม่ำเสมอ แล้วปล่อยให้ตามเป็นตามความเป็นจริงท่านว่า อะไรอยู่ยังไงเป็นยังไงให้ให้พึงรู้เห็นตามความเป็นจริงของมัน แล้วความยึดความถือจะไม่มีนะเมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้วจะไม่มีความยึดความถือนี่ท่านว่าวิชาให้ความอิสระแก่จิตใจแต่ละดวงดวง ทำท่านท่านเปิดทางเข้าไปตรงนี้เมื่อเข้าถึงนั้นแล้วเป็นอย่างที่ท่านว่าเพราะท่านเป็นแล้วท่านถึงสอนนี่ พระพุทธเจ้าเป็นแล้ว ถึงถึงอิสระก็คือว่าไม่ยึดไม่ ถืออะไรเลยเพราะเห็นตามเป็นจริงหมดแล้วปล่อยวางไว้ตามเป็นจริง จิตก็จริงของจิตทุกสิ่งทุกอย่างจริงของทุกสิ่งทุกอย่างแม้ธาตุขันธ์ที่อยู่ด้วยกันนี่ก็ไม่ยึดกัน นั่นแหละเป็นแต่เพียงรับผิดชอบตามสัญชาตญาณเฉยๆ ความยับรับผิดความยึดมั่นถือมั่นเหมือนอย่างแต่ก่อนไม่มี นั่นท่านเรียกยังเรียกว่าตามความจริง คือรู้เห็นตามความจริงปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงไม่ยึดไม่ถือนี่แหละนั่นว่าความเป็นธรรมที่ ที่สูงสุดหรือว่ายอดของความเป็นธรรมก็คืออันนี้เอง โลกเขาจึงนำมาใช้กันอยู่ขอความเป็นธรรม คือมันไม่สม่ำเสมอ เอียงโน้นเอียงนี้ก็ขอความเป็นธรรมคือความสม่ำเสมอ นี่ออกจากอันนี้เองอย่างที่ว่า นี่พระพุทธเจ้า มา ตรัสรู้แต่ละองค์นี่เคยพูดให้ฟังแล้วนะ แล้วเดี๋ยวกิเลสมันจะ มันจะหาเรื่องเสียธรรมนะ เข้าใจไหมโอ้อันนี้เคยได้ยินแล้วมันว่า มันเคยจองจำมาแล้วกี่กับกี่กันมันไม่เห็นว่า <laughs> ถูกกิเลสมัดคอมันไม่เห็นว่าเข้าใจไหมล่ะ อ่าแต่พอทำจะเข้าไปแก้กิเลสแล้วพอจะไปแก้กิเลสออกจากคอคนนั้นแล้วโอ้นี่ทำนี่เคยได้ยินแล้วมันว่าคือหมายความว่าอย่ามาแก้ความหมายอย่ามาแก้สู้การจองจำอย่างนี้ไม่ได้อะไร ไม่อยู่อย่างนี้เป็นนักโทษอย่างนี้ดีกว่าว่า นั่นเป็นอย่างนั้นนะ เนี่ยทำออกมาพระพุทธเจ้าเบิกขึ้นมาแล้ว พูดเหมือนกับกระเด็นผึ่งออกเลยเจ้า เพราะถูกถูกปิดถูกกั้นถูกดันมานานแสนนานออกไม่ได้ แกทรงทรงทรงสร้างบารมีอยู่ไม่หยุดไม่ถอยนั่นแหละเครื่องเครื่องของท่าน สร้างบารมีด้วยวิธีการต่างๆไม่ทราบอะไรซึ่งมันเป็นส่วนกุศลแล้ว พระโพธิสัตว์นี้จะต้องสร้าง หมด เมื่อเต็มภูมิแล้วกลับมาเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละเครื่องมืออันนั้นแหละ ที่สร้างเต็มที่แล้วก็ มีกำลังมากครับผลักดันที่มันปิดบังเนี่ย กระเด็นออกดวงจิตก็ผึ่งออกเลย นะ อำนาจของความดีเป็นอย่างนั้นอย่างเมื่อวานนี้ก็ได้พูดแล้ว ถึงถึงเรื่องทำนบนะเมื่อวานนี้ คุณงามความดีทั้งหลายแหละ รวมเข้ามารวมเข้ามาในทำนบ ทำนบคือจิตตภาวนา เมื่อรวมเข้ารวมเข้าเต็มที่แล้วเรื่องจิตตภาวนามันมันมันเป็นการรบเร้ากันเองให้เกิดความขยันหมั่นเพียรในการสร้างทำนบสำหรับบรรจุบุญทั้งหลาย มีจิตตภาวนาเป็นยอดบุญอีกแหละที่นี่นะนั่นไม่ใช่ว่าสร้างทำนบเฉยทำนบไม่เป็นบุญนะทำนบยังเป็นบุญอีกยังยอดบุญอีกบุญทั้งหลายรวมมารวมมาด้วยการให้ทานมากน้อย เท่าไหร่กี่กับกี่กันไม่มีคำว่าเสื่อมทรามไม่มีคำว่า สิ้นไปหมดไปไม่มีคำว่าละประแจ้ง เป็นความดีอยู่ตลอดเวลานั่นแหละที่รวมเข้ามาลงมา จิตตภาวนา การสร้าง เขื่อน เก็บน้ำคือบุญทั้งหลาย มันค่อยเป็นค่อยไปค่อยลบเล้ากันไปเอง เดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นขึ้นคนที่ขี้เกียจภาวนาต่อไปมันก็ขยัน ขยันเข้าไปขยันเข้าไปจนถึงขั้นที่พูดเดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็พูดอีกนะ ถึงขั้นที่ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้นะแล้ววะ ขั้นไม่ขี้เกียจนี่ขี้เกียจจริงๆจับลากขาไปลงไปทางกรมนี่โอ๊ยขาขาดมันยังไม่ยอมไปว่าไง มันลากคอจากหมอนจนจนกระทั่งคอขาดมันยังไม่ลงไม่ยอม <laughs> ลงจากหมอนมันเป็นใครไปนี่ถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาบัวจะเป็นใครไป มันลูกศิษย์หลวงตาบัวอะไรเป็นอย่างนี้นะครูบาเคยไปพาเป็นนี่วะ นั่นเวลามันมันขี้เกียจเราหมายหมายทั้งกว้างนั้น นี่พอถึงขั้นมันแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะจิตดวงนี้แหละเมื่อสวมเครื่องเข้าไปแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับคนเราธรรมดาอยู่ด้วยกันนี่ไม่มีอะไรพอสวมเครื่องโลกเข้าไปแล้วเอานะที่นี่นั่นเห็นไหมนักมวยก็เหมือนกันพอสวมนวมเข้าไปขึ้นบนเวทีแล้วกึกกักเป็นท่าขึ้นมาเลยทั้งๆที่คนธรรมดาเรานั่น จิตก็เหมือนกันเมื่อเวลาเครื่องคือความดีทั้งหลายได้สวมเข้าไปเป็นพลังแล้วมันจะผึ่งผังเลยแล้วดีดผึ่งเลย อย่างพระพุทธเจ้าของเรา พอดีดผึ่งออกมาแล้วก็ ประกาศลั่นโลกเลย ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่นน่ะประกาศลั่นโลก ขึ้นต้นนั่นเดเวเมภิกเวนตาบาตบายิเตเนเสยตบานั่นขึ้นด้วย ในนั้นแปลออกแล้วก็ เราเอาเอาความเลยแปลเอาความเลยเพื่อให้ทันกับเวลาพอเหมาะนี่ก็ สำหรับ ทางสองฟากทางไม่ใช่ทางทางกลางนี่เป็นทางเลย ทางแยกโน้นทางแยกโน้นก็ไม่ใช่ทางไปสู่จุดที่หมายที่เราต้องการ เช่นเราจะไปอุดรนะ ทางกงนี้ไปอุดรทางแยกโน้นแยกนี้ มันไปจังหวัดนั่นไปอำเภอนี้ไปบ้านนั่นไปบ้านนี้อย่าไปความหมายว่างั้นให้ตรงแนวนี่ท่านมามัชฌิมา มัชฌิมาปฏิปทาให้ตรงแนวไปทางนี้ ท่านว่าไม่ ไม่เคร่งนักไม่หย่อนนักนี่เราก็ไม่ค่อยทราบนะ ถ้าเพียงเราเรียนมาเฉยนี้เราจะไม่ทราบต่อเมื่อได้ได้เข้าสนามรบนั่นแหละทราบผู้ปฏิบัติเราพูดให้ตรงตรงเป่งเลยว่าผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะทราบว่างั้นเลยนะ ว่าทางยังไงมันคดมันอ้อมไปยังไง ผู้ปฏิบัติเป็นผู้เดินนี่เหมือนกับว่าผู้เดินทางเนี่ยผู้ไม่เดินทางไปไปถูกไปผิดได้ยังไง ทางให้ไปโกงนี่นะก็ไม่ได้เดินจะไปโกงที่ไหนและทางนี้ทางอ้อมสองข้างทางอย่าไปนะอย่าไปแล้วเขาไม่ได้เดินทางเนี่ย ต้องผู้เดินทางเป็นผู้ไป ไปทางนี้ก็ผู้เดินทางไปทางนี้ผู้เดินทางตรงแนวกับผู้เดินทาง ผู้อื่นไม่รู้เพราะไม่ใช่ไม่ได้เดินทางนี่ก็ผู้ปฏิบัติเท่านั้นเป็นผู้รู้นะ เมื่อปฏิบัติเข้าไป ตรงไหนมันเคร่งเกินไปมันหย่อนเกินไป มันมันมีมันมันมีอยู่ในผู้ปฏิบัติรู้เองไม่ต้องไปถามใครหรอก มันผ่านไปผ่านไปแล้วรู้ตรงที่มันติดตรงไหนไหน มันก็ติดซะก่อนติดแล้วมันผ่านไปได้เพราะความต่อความแสวงไม่หยุดไม่ถอยผ่านไปไปต่อมามันก็ย้อนหลังรู้หมดเลยตรงไหนเคร่งตรงไหนมันเด็ดเกินไปคำว่าเกินไปนั่นแหละคือความไม่พอดี หย่อนเกินไปยางเกินไปเคร่งเกินไปมันคำว่าเกินไปเกินไปไม่พอดีมัชฌิมาปฏิปทานทางสายกลางพอเหมาะ คำว่าเหมาะนี่ไม่ใช่ว่าจะเดินไปแบบทับคือทัพพีไม่ใช่ทัพพีอย่างนี้นะให้เป็นทัพพีเนี่ยตักวันยั่งค่ำมันก็ไม่ติดอะไรขึ้นมาทำไมนี่ ถ้าเป็นทัพพีแบบนี้ถ้าเป็นทัพพีแบบนี้ตักไปปั๊บติดก็ขึ้นมาเลย นี่มัชฌิมาไม่ใช่มัชฌิมาแบบเซ่อๆนี่เข้าใจไหมดูเอา นี่ ไม่ใช่มัชฌิมาแบบเซ่อๆนี่นะมัชฌิมามีทั้งเนี่ยเข้าใจไหมงอก็งอได้ทำเป็นทัพพีนี่ก็ได้ตักได้ นั่นแหละคำว่ามัชฌิมา กิเลสกิเลสกิเลสแข็งข้อ ทำต้องแข็งข้อเข้าใจไหมล่ะ กิเลสเด็ดกิเลสแสบทำต้องแสบเครื่องปราบกิเลสไม่แสบไม่ทันกันนั่นแหละท่านเรียกมัชฌิมานั่นแหละผู้ปฏิบัติเท่านั้นเองจะรู้คนอื่นไม่รู้นะ ถึงขั้นเด็ดต้องเด็ดไม่เด็ดไม่ได้นั่นนั่นแหละมัชฌิมาคือพอเหมาะกัน เครื่องมือกับกับข้าศึกก็เหมาะกันเหมาะกันปราบกันไปเรียบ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 เลยนั่นจึงว่ามัชฌิมาเราจะเข้าใจว่าอย่างนี้มัชฌิมาเซ่อเซ่อรับข้อข้อว่ามีวันตื่นเลยมัชฌิมามัชฌิมานั่นมันมัชฌิมากลางเสื่อกลางหมอนเข้าใจไหมล่ะมัชฌิมากลางเสื่อกลางหมอนก็มี พวกเราพวกกลางเสือกลางหมอนมัชฌิมาผีบ้าอะไรไม่รู้นะเราไม่อยากพูดอย่างอื่นถ้าถ้าว่าลงบ้ามันถึงใจดีก็มันเป็นงั้นลูกศิษย์หลวงตาบัวมีแต่อย่างนั้นทั้งนั้นนี่ ก็จะแล้วจะมาตำหนิใครครับถ้าไม่ตำหนิหลวงตาบัวที่เป็นครูบานี่ว่า มันเคยเป็นมาแล้วมันถึงพูดได้ใช่ไหมล่ะไม่เคยเป็นพูดถูกด้วยคนเรากลางเสือกลางหมอนเราก็เคยมาพอแล้วนี่ นั่นที่ว่ามัชฌิมา มันถึงวาระที่มันเด็ดมันมี เหมือนเข้าสู่สงครามเนี่ย อืม ที่จนกรอกจนมุมมีที่หนาแน่นด้วยข้าศึกมีนั่น ที่เบาบางมี อันนี้ก็เหมือนกันกิเลสคือข้าศึก มันเป็นจุดเป็นเป็นระยะเป็นระยะระยะผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะรู้จะเห็นจะต่อสู้กันหนักเบามากน้อยเพียงไรรู้รู้รู้กันตรงนั้นแหละนั่นแหละได้นำมามาพูดเหมือนพระพุทธเจ้าที่ว่ามัชฌิมาปฏิปทาพระองค์ทรงผ่านมาแล้วจากสงครามระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันจนได้ชัยชนะแล้วจึงมาประกาศสอนโลกว่าเดเวเมภิกขเว สองภาคทางก็ไม่ใช่ทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ให้ตรงแนว แบบนี้คือมัชฌิมา ได้แก่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปท่านอธิบายไว้แล้วที่จนกระทั่งถึงสัมมาสมาธินี่ทางเดินเพื่อความพ้นทุกข์ท่านว่านั่น อัตตกิลมถานุโยคกับการทำความทำตนให้ลำบากเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรเช่นนอนบนขวากบนหนามมันมีนี่ ในในในครั้งพุทธกาลหรือก่อนครั้งพุทธกาลมันมี พวกลัทธิต่างๆฤาษีดาบสนอนบนขวากบนหนามย่างตัวเมื่อเท่ากับว่าย่างกิเลส อย่างนี้มีและลำบากแทบเป็นแทบตายจนจะสลบสลาย แต่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะท่านเรียกอัตตกิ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 ลมถานุโยคว่า ทำความลำบากแก่ตนเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรกามสุขานุการโยคแล้วก็คือนอน แช่อยู่ในกามกิเลสทั้งหลาย ไม่มีไม่คิด ถึงอรรถถึงธรรมถึงการปฏิบัติปฏิบัติเพื่อคุณงามความดีทั้งหลายเลยมั่วสุมอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งคืนกับกิเลสต่างๆนะท่านว่าการมสุขานุการโยคการประพฤติตนให้มีเต็มไปด้วยความรักใคร่ความชอบใจความเกลียดความชังอันนี้มันไม่ใช่ทางเพื่อความพ้นทุกข์อย่าอย่าพากันรักอย่าพากันชังอย่าพากันเกลียดกันโกรธอย่าทะเลาะกัน พูดให้ฟังฟังอย่างนี้เข้าใจป่ะล่ะแล้วเปิดออกมาให้มันชัดๆนี่เอาใกล้ๆนี่ นี่อันนี้ก็ไม่ใช่ทางใช่ไหม เนี่ยมัชฌิมาคือว่า ไม่ดุ ไม่ด่ากัน ไม่ไปหาลังรักนู่นชังนี่ถ้าจะชังก็ชังเจ้าของตำหนิเจ้าของเจ้าของผิดตรงไหนแก้เจ้าของตรงนั้น เพราะรักเจ้าของนั่นรักเพื่อความพ้นทุกข์มีรักเพื่อทำเพื่อทำลายเจ้าของมีเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะขึ้นจะตั้งสัมมาสมาธินี่แหละทางความพ้นทุกข์แล้วท่านนำไปใช้ที่นี่มัชฌิมาปฏิปทาที่ว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะมีกี่ขั้นเอาว่าสิ ธรรมดาเราจะไม่เข้าใจอีกแล้วนี่ก็ดีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบเห็นยังไงที่เรียกเห็นชอบวะนั่น ผู้ไม่ใช่ผู้มาปฏิบัติอ่านตั้งแต่ตำรับตำราหลวงตาบัวเคยอ่านมาเหมือนกันนี่วะ เออเขาจนเขาเสกเป็นมหาเป็นบ้าไปเข้าใจไหมว่าเราเป็นมหาเป็นบ้าเกือบจะหอจะบินถ้ามันมีปีกไปนานละลายตาผีบ้าเนี่ยเข้าใจเปล่า เออยังไม่รู้เรื่องอยู่เลย อันครูบาของเจ้าทั้งหลายเป็นบ้าพวกจักติเป็นบ้ายศเพิ่นเป็นมหาเลยบุยปีบุยบินตัว ว่าไงมันมันถึงขั้นไหนนี่มาถึงขั้นมหาตะกี้นี่มาพูดมาตรงไหนมาลืมแล้วนะ หืม
สัมมา
ฮะ
สัมมาทิ
เออ สัมมาทิฏฐิ มีกี่ขั้นกี่ภูมิมีผู้ปฏิบัติเท่านั้นจะรู้นั่น เรียนมาเท่าไหร่ก็เรียนหนึ่งแต่กี้ที่พูดไปถึงแยกการเรียนเรียนเราก็เรียนเหมือนกันไม่ทราบความหมายนะเอาให้เข้าสู่สงครามนั่นแหละที่นี่ ข้าศึกศัตรูมันจะสอนเองมันจะบอกเอง แล้ววิธีหลบหลีกปลีกตัวเป็นยังไงก็เห็นข้าศึกมันกลัวตายอะไรจะ คนเรามันจะไม่ช่วยตัวเองจนสุดอย่างนี้หรือนั่นแหละปัญสติปัญญาเกิดตรงนั้นแล้วก็รู้เรื่องว่าสติปัญญา ขั้นนี้เป็นอย่างนี้ขั้นนั้นเป็นอย่างนั้นต่อสู้กิเลสประเภทนั้นประเภทนั้นสติปัญญาขั้นนี้กับกิเลสประเภทนั้นพอดีพอดีนานอะไรนะทีเนี้ยเมื่อเข้าสู่สงครามแล้วมันรู้แล้วนะรู้จริงๆอ่ะไม่ต้องไม่ต้องถามไม่ต้องไปเที่ยวทูลถามพระพุทธเจ้าแล้วความจริงพระองค์สอนไว้หมดแล้วเอาก้าวเข้าไปตรงนี้ เมื่อเข้าสู่สงครามแล้วข้าศึกมันสอนเองให้เฉลียวฉลาดให้หลบหลีกปลีกตัวยังไงจะ ไปรอดไปพ้นหรือจะได้ชัยชนะ ผู้เข้าสู่สงครามมันจะรู้เองวิธีการรบนะ นอนเข้าๆเฉยๆไม่รู้ล่ะ นี่ก็เหมือนการการปฏิบัติเท่านั้นที่จะทำให้รู้ มัชฌิมาปฏิปทาได้อย่างละเอียดได้ว่าจนกระทั่งได้อย่างสูงสุด วิมุตติพระนิพพานเพราะมัชฌิมานี้ไม่มีใครเกินภาคปฏิบัติไปได้เลย นั่นฟังสิมันหลายขั้นหลายภูมินะ เนี่ยพระพุทธแล้วพูดเรื่องอะไรบ้างมาถึงมัชฌิมาแล้วอ๋อเราพูดถึงเรื่องธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ ว่าเดินทางสายกลางนั่นแหละพระพุทธเจ้าท่านทรงเดินมาแล้วฟ้าดินถล่มว่าไงได้ตรัสรู้ธรรมชั่วขณะเดียวในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็บอกว่าเตนะหมู่เตนะอะไรเราก็ลืมจะตอนไปไปถ้ามาจับเอาอย่างนี้มันไม่ทัน มันไม่ มันลืมเสียคือครู่เดียวเท่านั้นน่ะ ตั้งพอพระเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วพวกเทพทั้งหลายได้บอกกล่าวกันบอกกันบอกกันมนุษย์เวสูงมนุษย์เวสูงเรื่อยเรื่อยเนี่ยส่งเสียงบอกกันบอกกัน ในเพียงคู่ครู่เดียวเท่านั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วธรรมเกิดแล้วความมหัศจรรย์เกิดแล้วนั่น เพราะท่านเหล่านี้หิวก็หายกับธรรมมานานแสนนานแล้วว่าไงเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมจะไม่กระเทือนโลกธาตุเลยกิเลสตัวสำคัญมันครอบหัวใจ ของแต่ละดวงก็ดวงอยู่มันหนาแน่นขนาดไหนมันหนักขนาดไหนพระพุทธเจ้าก็เป็นพระองค์หนึ่งที่ถูกกิเลสบีบบังคับให้ ได้รับความทุกข์ความทรมานที่พอดีดพึ่งออกจากกิเลสมันก็เหมือนฟ้าดินถล่มนะสิจิตได้หลุดพ้นออกจากเครื่องจองจำทั้งหลายแล้วตั้งแต่บัดนี้ไม่มีอีกแล้วว่านาทิดานิปุณพโวความเป็นอีกเกิดอีกของเราอย่างที่เคยเป็นเป็นเป็นมานั้นหมดเท่านี้ไม่มีอีกแล้วนั่น ก็ประกาศหรืออุทานขึ้นมาด้วยความถึงใจเลยที่ รู้ถึงธรรมถึงขนาดนั้นไม่อุทานได้หรือ ต้องอุทานอย่างถึงใจทีเดียว นั่นแหละคู่เดียว เนี่ยพระเจ้าผ่านจากนั้นมาก็รีบประกาศสอนสัตว์โลก ขึ้นพวกเบญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยถึงว่ามาเวเมภิกเวเนี่ย ที่พอเทศได้ได้เป็นพระอริยบุคคลขั้นอรหัตบุคคลแล้วก็รีบสอนโน่นสอนโน่นเรื่อยให้ประกาศศาสนาเห็นโทษเห็นภัยคนกำลังจมไฟกำลังไหม้น้ำร้อนกำลังลวกอยู่น้ำร้อนไฟนรกมันกำลังลวกกำลังเผาอยู่นะให้รีบไปช่วยฉุดลากเขาพูดง่ายๆว่าอย่างนี้นะ ไปอย่าไปซ้ำกันนะอย่าไปแห่งละสององค์นะ คือตอนแรกพระพระพระสาวกมีน้อยพระสาวกอรหันต์คือท่านอิ่มเต็มที่แล้วท่านเต็มไปด้วยความเมตตาเท่านั้นจึง จึงสั่งสอนสัตว์โลกเอาไปที่นี่ไม่มีคำว่าเสีย ท่านพูดถึงขั้นอรหัตภูมิแล้วไปไปอย่าเดินซ้ำรอยกันนะมันศาสนาจะไม่กว้างขวางพูดง่ายๆคือว่ามันจะไม่ได้สัตว์นรกลากขึ้นมาจาก หม้อน้ำร้อน มากมาย ถ้าไปซ้ำรอยกัน ให้ให้ไปแห่งละแห่งละองค์ละองค์ช่วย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 นั่นฟังสิ ท่านเห็นโทษจริงๆนี่เห็นโทษเรื่องความทุกข์เห็นจริงๆสอนโลกท่านสอนด้วยความเมตตาจริงๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างท่านรู้ท่านเห็นทุกอย่างนี่เต็มไปหมดในหัวใจท่าน ทุกข์เห็นจริงๆท่านจึงสอนเพื่อความพ้นทุกข์จริงๆธรรมนี่แก้ทุกข์แก้ได้จริงๆเอาธรรมเข้าไปแก้นั่นท่านก็สอนจริงๆพานจำมันนะพวกเรามีไม่จริงไม่จังอะไรนี่เดี๋ยวจะว่าวกมาตีลูกทีละไม่ไม่ไม่ตีละคราวนี้เอาละนะ แล้วตีไปตีมาเดี๋ยวตีลูกทีอีกละ วันนี้เอาแค่นั้นไม่ตีละนะ ให้พรนะที่ให้พร ยะถา วาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตระโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง ท่านผู้ว่าก็จะกลับมานี่นะโอ้ไปนี่เหรอ เออเอออ่ะไปสวัสดีนะ คนดีไปไหนก็ทำความดีที่นั่นเจริญรุ่งเรืองที่นั่นเย็นที่นั่นแล้วอบอุ่นที่นั่นแหละ เออ เออ นะครับมีโอกาสก็ จะไปเยี่ยมเหมือนที่เคยไปแล้วนะแต่ก่อนจะเยี่ยมจะโทรศัพท์ไปบอกก่อน หนังสือคงจะได้กันนะเราเลยไม่แจกละคราวนี้หนังสือ คงจะได้กันรับแจกกันแล้วเพราะหนังสือมีแต่หนังสือเก่าไม่ใช่หนังสือใหม่นี่นะ ก็คงจะได้กันแล้ว แค่อย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าล่ะ เนอะ แค่ที่พระพุทธเจ้า อะไรขุดขึ้นจาก ไอ้ที่กิน กดขี่บังคับอ่ะ สร้างความดีพอแล้วก็เหมือน ระเบิดนิวเคลียร์ละปังเลย ทำลายข้าศึกข้าศึกก็คือกิเลสนั่นเอง เอาแตกกระจายแล้วพุ่ง
หลวงตาทำไมรักษาศีลแปดไม่ค่อยได้
เนอะ
ศีลแปด
มาได้ก็เอาศีลเจ็ดสิก็เราเป็นคนทั้งคนมันหมดปัญญาขนาดนั้นเจียวเหรอ มันไม่ได้ศีลแปดก็เอาศีลเจ็ดศีลเจ็ดไม่ได้เอาศีลหกสิเออมันอะไรกัน อย่างนี้ถ้ามันมาถามนี่แสดงว่าโง่ที่สุดลูกศิษย์ของเราเนี่ย แล้วอันนี้ก็ไม่พ้นอาจารย์อีกเหมือนกันพระอาจารย์พาโง่อีกแล้วโอ้ยเราไม่อยากพูดมันตำหนิเจ้าของนี่พูดแล้วมันมามาเหยียบเจ้าของนี่ตีคนอื่นมันมาถูกเจ้าของนี่เพราะฉะนั้นจึงไม่อยากตีใครเจ้าของจะเจ็บด้วยนี่ อ้าวตีด้วยความเป็นธรรมต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะจะตีแต่คนอื่นไม่ตีเจ้าของไม่ได้นี่เพราะเจ้าของก็บกพร่องเหมือนกันบกพร่องอะไรตีตรงนั้นสิอันนี้ก็เหมือนกัน ศีลแปดไม่ไม่ได้เอาศีลเจ็ดสิเป็นหลวงตาแต่ก่อนไม่เคยได้สักศีลเลยมีแต่ศูนย์เต็มตัวมันก็ยังเป็นคนมาจนกระทั่งได้ศีลแปดบ้างศีลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดไปเรื่อยนี่ความมุสาพยายามมีทำไมมันจะไม่ได้วะ มันขาดตัวไหนศีลน่ะขาดตรงไหนอันไหน
บางทีมันไม่สะดวกค่ะแบบถ้าศีลแปดมันก็ไปกินข้าวก่อน บางทีเราทำงานอะไรมันก็
เหรอ
นอกจากจะอด ทำให้กินเราได้ไหม
ก็พิจารณาได้ตามเหตุการณ์เนี่ยมันควรยังไงไม่ควรยังไงเราก็รู้เองนี่นะ
ค่ะ
มันสมควรจะผ่อนจะหนักจะเบาอะไรมันทางอยู่กับเจ้าของผู้ตั้งใจจะทำนะเข้าใจไหม
ค่ะ
เมื่อความตั้งใจมีอยู่แล้ว ถึงถึงมันจะขาดบ้างความจ่อมันมีอยู่แค่นั้นแหละมันจะเอาตนมีโอกาสนั่นไอ้แบบไอ้แบบไม่เอาไหนยังไงมันก็ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นเข้าใจ อย่างนั้นจะเอามาเข้าบัญชีนะ เข้าบัญชีแล้วเน่าเฟะทั้งๆที่ยังไม่ตายเลยมันเน่าด้วยความขี้เกียจ ไม่เอาไหนน่ะ เอาละเอาไงอีกน่ะ